ชื่อนายขนองสมพลครับ บ้านดอนยะนาง ตำบลดอนช้าง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น อายุ 54 ปี
อ๋อ มีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ครับ ตั้งแต่กี้บ้านดอนยะนางเฮานี่ มันสิบ่ได้เป็นหมู่บ้านดอก มันสิเป็นที่โนน มันสิมีแต่ป่ายานาง ผู้เฒ่าคนบ้านอื่น เพิ่นก็เลยมาถางป่าออก เลยมาอยู่ เพิ่นก็เลยเริ่ม ทีแรกอยู่หลังเดียว มันก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไปมาก็ได้ 10 กว่าหลัง เพิ่นก็เลยตั้งเป็นชื่อบ้าน เพราะว่ามันเป็นดอน เป็นดอนยานางอยู่ในหมู่บ้าน ชื่อว่าบ้านดอนยานาง
ตั้งแต่ตอนไหนจ๊ะ พ.ศ. พอสิฮู้บ่ จัก
100 กว่าปีอยู่ดอก เพราะว่าแต่เริ่มตั้งมา แต่ว่าเพิ่นว่าได้ 120 กว่าปี ตั้ง 120 ประมาณ 127 ปีนี่ล่ะ
ส่วนใหญ่ชาวบ้านหมู่บ้านนี้ประกอบอาชีพอะไร
ทำอาชีพเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะ ส่วนมากก็สิเฮ็ดนาหลายกว่าไร่ เพราะว่าที่ไร่มันน้อย ที่ไร่มันน้อย
อาชีพรองเพิ่นมีบ่จ๊ะ แบบว่า
อาชีพรองก็มี ก็คนหนุ่มเนี่ยก็เฮ็ดงานโรงงานครับ โรงงานทอผ้า โรงงานเย็บผ้า ก็โรงงานรองเท้า ส่วนมากที่อายุหลายจักหน่อย ที่ได้ลูกได้เมียแล้วก็ไปก่อสร้าง ก่อสร้าง เกี่ยวก่อสร้างในตัวเมือง ไปต่างจังหวัดก็ไป อาชีพรองมาอีกก็มีกลุ่มทอผ้าไหม กลุ่มที่ปลูกพืชเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ในหญ้า ในหญ้าลูซี่ เมล็ดพันธุ์แตงโม อันนี้อาชีพเสริมเพิ่น แต่ว่ารายได้ดีอยู่ สำหรับที่เสริมซุมนี้ แล้วก็มีปลูกมันปลูกอ้อย ที่ไร่ที่นาก็เฮ็ดแต่นา แต่ว่าที่ไร่นี่ปลูกมันปลูกอ้อย ปลูกพืชหญ้าลูซี่ ขายเมล็ดพันธุ์ มีหลาย
อันนอกจากทอผ้าเพิ่นมีหยังอีกบ่ แบบสาน
ก็มีจักสาน จักสานนี่ก็มี แต่ว่าตั้งแต่กี้มีหลายอยู่ ตั้งแต่สมัยพ่อเป็นเด็กน้อย เขาเจ้าก็สานกะต่า สานไซ สานข้อง สานกองข้าว แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่เหลือ เดี๋ยวนี้ก็มีแต่ผู้เฒ่าโบราณสานแต่กะต่า กะต่าก็บ่ได้สานส่ง สานใช้เจ้าของ สานใช้นำในบ้านนี่ล่ะ บ่ได้สานขายทางอื่น แต่ว่าคนรุ่นใหม่ก็ส่วนมากก็สิไปเฮ็ดงานโรงงานหลาย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหน่ เฮ็ดไถแหน่ก็มี
เป็นประเพณีบ่จ๊ะ เป็นประสืบทอดต่อกันมา
ประเพณีประจำปีแม่นบ่ มี
ประเพณีตำบลก็ได้ บ้านเฮา ของบ้านเฮาก็ได้ เป็นประจำปี
ของบ้านเฮามันก็มีประเพณี ไล่เป็นบุญ เป็นบุญมันก็มีเดือนอ้าย เดือนอ้ายเดือนยี่ก็บุญข้าวจี่ข้าวเขียบ 3 เดือน 4 3 เดือน 4 ก็บุญพระเวสสันดร แล้วเดือน 5 เดือน 6 ก็แม่นบุญสงกรานต์ เดือน 6 ก็แม่นบุญบั้งไฟครับ เดือน 7 ก็บุญข้าวประดับ 8 ก็แม่นบุญยายข้าวสาก 10 11 ก็บุญกฐิน ก็มีในรอบปีก็มีอยู่ มีหลายบุญอยู่ มีหกเจ็ดบุญ มันก็มีแต่ละเดือนอยู่ บุญประจำปี ก็มีความเชื่ออยู่ศาลากลางบ้านก็มี
ตรงไหนคะ
ตรงศาลากลางบ้านที่มีหอไตรขาว
ใกล้บ่จ๊ะ
ที่เพิ่นมีศาลตะปูน้อยอยู่ในศาลาแหม ศาลากลางบ้านก็มี เป็นผีรักบ้านรักเมืองนั่นล่ะ เป็นผีปู่ผีย่าตั้งแต่สมัย <laughs> ดึกดำบรรพ์พู้นล่ะ เขาเจ้าถือกันมา ถือว่าถือกันมาแต่บรรพบุรุษมาเรื่อยๆ คือประเพณีมีเดียวกับบ้านอื่นเพิ่นเนาะ มันก็มีแต่สถานที่ส่ำนี้ เอ้า
หมู่บ้านดอนย่านางนี่มีแบบ มีเป็นโรงเรียนในหมู่บ้านไหมคะ แบบโรงเรียนดอนย่านาง
มีโรงเรียน ใช่ไหม โรงเรียนบ้านดอนย่านาง
เป็นประถมใช่ไหมคะ
เป็นตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงประถมปีที่ 6
อ๋อ
แค่ ป.6 แค่ ป.6 บ้านเฮา
มีร้านค้าที่เป็นบ้านผู้ใหญ่ร้านเดียวหรือว่ามีที่อื่น
มีอยู่ ถ้าเป็นร้านของชำมีอยู่หกร้าน เป็นร้านของชำ
บ้านจักครัวเรือนจ้ะอยู่
ทั้งหมดในหมู่ ในแผนที่บ้านมันก็มี 168 หลังคาเรือน
บ้านใหญ่
<laughs> บ้านใหญ่ แต่ว่ามันจะมีบ้านที่ว่างเปล่าอยู่ประมาณ 32 หลังอยู่ดอก แต่ไล่จริงๆ ก็อยู่ประมาณ 140 กว่านี่ล่ะครับ
มีร้านกับข้าวร้านอิหยังจั่งซี้บ่
ร้านกับข้าวก็มีแต่อยู่นี่ อยู่นี่
มีเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟอิหยังจั่งซี้ประมาณนี้
บ่ บ่มี
บ่มีเลย
ครับ คาเฟ่บ่มี
ปั๊มน้ำมัน ตู้น้ำมัน
ตู้น้ำมันก็มีอยู่ในบ้าน บ้านอยู่เจ้าหนึ่ง
มีแต่ตู้หรือว่าเป็นปั๊ม
เป็นตู้ธรรมดา ตู้หยอดเหรียญเจ้าหนึ่ง แต่ว่ามันมีแต่น้ำมันนั่น 95 กับ 91 แต่ว่าดีเซลบ่มี มันดีเซลรถยนต์เฮาต้องไปเติมปั๊ม อยู่รอบบ้านนรดี บ้านทุ่ม วัดมีวัดบ้านอยู่ใกล้ที่เราเลี้ยวไปเห็นกำแพงอยู่น่ะ ที่วัดน้ำค้างบ้านดอนยานาง
ไปแล้ว
<laughs> ก็มีวัดป่าอยู่ วัดป่าอยู่ทางนี้ แต่ว่า
อันวัดน้ำค้างนี่ อันเห็นว่าเพิ่นมีอันอิหยังก่อ อันวงสารพันยะจั่งซี้บ่จ๊ะ
แม่น มีวงสารพันยะ แล้วก็มีวงดนตรีกลองยาว
อ๋อ เพิ่นเห็นว่าเพิ่นไปแข่ง ไปแข่งแม่นบ่จ๊ะ
ไปแข่งยามออกพรรษานี่ล่ะ
เป็นเด็กนักเรียนนี่บ่จ๊ะ หรือว่าเพิ่นอยู่แบบ
ซุมสารพันยะ ซุมนั่นเป็นคนผู้สูงอายุประมาณตั้งแต่เด็กน้อยพู้นล่ะไป แต่อยู่ ป.2 ฮอด 60 ปี
ร่วมกันเบิดทั้งบ้าน
ฮะ
เป็นร่วมๆ กันทั้งผู้เฒ่าเด็กน้อย
แม่น เวลาไปแข่งกับบ้านอื่นนี่ก็ ถ้าคู่แข่งมีเด็กน้อย เฮาก็เอาเด็กน้อยลงแข่ง
อ๋อ
ถ้าคู่แข่งมีผู้เฒ่าก็เอาผู้เฒ่าลงแข่ง แบบว่าเขาเจ้าสิร้องได้ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่
กลองยาวนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นคณะรับจ้างซื่อหรือว่าเพิ่น แม่น ก็มีไปแข่งนำ
กลองยาวเขาเจ้าก็มีอยู่วงหนึ่ง ไอ้หนึ่งมันเรียนอยู่มหาลัย มหาลัยอีหยังล่ะ ทางบ้านหนองใหญ่แหม พ่อก็จำบ่ได้ แต่กี้แกเรียนโรงเรียนพิสาร จบแกเลยต่อมหาลัย
อันไกลไกลบ่จ๊ะ อันคณะกลองยาวเพิ่น
อยู่ฟากบ้านทางนั้น เฮาไปเฮาอ้อม ฮอดหน้าวัดแล้วเฮาอ้อมไปทางพุ้น
ไกล
อยู่ฝั่ง อยู่คุ้มทางพุ้น เป็นสายรอบบ้านคือกัน
ไม่ทัน ดูไม่ทัน
เขาก็ซ้อมซุมื้อเลยยามมื้อแลง มันมีแต่เด็กน้อยนักเรียน นักเรียนที่เรียน ม.1 ม.2 นี่ล่ะ แล้วเขาก็เป็นวงใหญ่ เขาก็รับงาน งานละหมื่นกว่าบาท แห่งานทุกอย่าง บ้าน เนี่ย ทั้งอยู่บ้านนี่เป็นบุญ ทั้งก็จ้างเขา เขาก็คิดที่ 5,000 กันบ้านเจ้าของ ถ้าไปทางไกลก็เป็นหมื่น หมื่นกว่าบาท ก็มีพิณ มีเบส มีดนตรี มีคีย์บอร์ด มีกลองชุด มีทุกอย่างล่ะ ทั้งกลองยาว ทั้ง